สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่ 79 วันเองนะครับผมก็เมื่อหลังจาก EP ที่แล้วก็เป็นการทดสอบเนาะของเฮาเฉินที่แบบว่าท่าน
อืม
อิเล็กโทรลัก
อีไหลเคอร์ซือ <laughs> อีไหล
อีไลเคอร์สื่อ
อีไหลเคอร์ซือเนี่ยเป็นคนแบบมอบหมายแบบ
อ่า
อืม
หลอกลวงนิดนึงนะให้มาทดสอบหน่อยแต่ว่าเฮาเฉินก็ต้องรีบทำให้สำเร็จเพราะว่า
ใช่
อืม
เพื่อนๆรออยู่ข้างนอกกันเอง
ครับผม
อืม
เนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยผมเชื่อตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 79 นะครับ
เอาอ๋อ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
เขามีระบบแชร์ความเจ็บปวดนี่
ใช่ไอโซ่อะ
เออ เออเอาแล้ว
มาละ
ฉีกเสื้ออีกแล้ว
เป็นคนใช้เสื้อผ้าเปลืองมาก
ชอบพลังแม่ใช่ไหมเลยแม่งแบบดูอลังการมาก
มันดูเจ็บอ่ะ
มาดูเจ็บอ่ะ โอ้คู่อ่ะมาคู่
ไปนี่โอ้โหไป
จังหวะนี้ว่ะ
อ๋อซีนนี้
นี
เออ่
ว้า
ปากโอ้โหเต็มก้านคอ
เก่งอยู่
โว้
ระดับอะไรวะเนี่ย
ใช้เหรอ
เปล่าหมายถึงอสูร
ไอตัวเนี้ยเหรอ7ป่ะ
6 หรือ 7นะ
น่าจะไม่สูงมาก
น่าจะไม่สูง โอ้ยไม่รอดว่ะโอ้
เออ
โอ้โห
ย
นะ
หล่อมากเลย
ก็แบบประมาณว่าเท่เออ
เท่มาก เอาเว้ย
โอ้
ดูเด็นะมันดูเจ็บอ่ะมันดูแบบถ้าโดนก็คือแบบ
มันดูแบบหนักอ่ะ
หนักอ่ะ
มันเหมือนปลาแผ่นดัมเบลใส่อ่ะ แผ่นบาร์
แผ่นบาร์แผ่นบาร์
เออ โอ้ย
โอ้ยพี่หลีซิน
โอเค
เฮ้ยอสูรวิหกมาช่วยเหรอ
เอา โผล่มาช่วยเฉยเลย
我的麦兜吃了魔晶，就不只是能伪装，
อ๋อ
还能进攻啦！
แม็กดาว
อ๋อ
อ๋อแม็กดาวโอเค
โอเค
โอ้ย โอ้ยมันดูดพลังจากรุ่นน้องเหรอ
เอาดูพลังเพื่อน
这是六七和无唐特技
หัวหน้าสัตว์โห
อ่า
好先进。
การตายเพื่อบูชายัน
เพิ่มพลัง โอ้โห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 
โอ้โห
อะไรวะนะ
吸收死去同伴的力量，提升自身能力。
โหมันดูดหมดเลยวะ
อืม
ดูดหมดเลยอ่ะ
เออเอา
อุ้ย
โอ้
เอา
โอ้โห
เฮ้ย
是司马仙，
วันนี้ไง
他们遇到危险了，必须尽快走出迷宫。只要做好记号，一定能找到出口。
ฮึบอ่ะรอบสอง
อืม
怎么回事？
อะไรอีก
奇怪，这是起点位置。
อ๋อจุดเริ่มต้น
โหนี่กาทรายด้วย
糟糕，这个迷宫竟然还有时限！
เปลี่ยนเนาะ
อ้าวแล้วยังไงต่อเออเปลี่ยนปะวะ
就会被传送回起点，
หากเกินเวลาจะถูกส่งกลับไปจุดอ๋อ
左边是死路。
อืม
มีเวลาจำกัด ก็จะหมดเป็นรอบๆไป
แค่มีเวลาก็ยากอยู่แล้ว
เออ
เนาะกลับมาที่เดิม
อืมก็คือต้องจำอ่ะ
伊莱克斯，放我出去！我之后再来考核。
<laughs> เออปล่อยออกไปก่อนได้ไหม
เออวันนี้รีบ
灵魂锁链一直有所反应，他们应该陷入了不小的麻烦。
อืม
但这个迷宫
เฮ้ย
อุ้ย
竟然还暗藏杀机！
โอ้โห
อ๋อพวกที่บอกอยู่ข้างในอ่ะ
อุปสรรคเยอะ
ที่จะทำให้พวกนี้ยอมรับปะ
อืม เอาไว้วันอื่นได้ไหม
เออวันเด็ดได้ไหม
เออ
เออ
ตอนนี้ไม่ว่าง
ว้าย
กูเอ้า
กลับมาจุดเริ่มต้น
อ่ะกลับมาจุดเริ่มต้น
อิเล็กโทรลักซ์จะเอายังไงฮะ
อืม
อ่ะไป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 
伊莱克斯，这一点也不好玩。
โอ้ยนี่มันต้องเก่ง
อืม
มากๆเนี่ย
ดูดพลังเพื่อนไป
หลินซุนช่วยอยู่เว้ย
ฮึบเออช่วยกัน
ได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม
เออ เจ็บแค่เจ็บ
เออสรุปตัวไหนที่มันดูดพลังเพื่อนไปวะ
เหลือสองตัวเลยเปล่า
ต้องเป็นตัวหัวหน้า
ต้องตัวนี้ดิเออหัวหน้านี่ดิ
เออนี่ไงดูดอืม
โกงว่ะ สู้ไม่ได้กระโดด
อ้า
โอ้ย เออ
这些恶魔吸收了死去恶魔的仙界之力，越来越接近顶级巅峰。
อืม
他们的数量虽然在减少，但我们的胜算却并未提升。
แต่เก่งขึ้นอืม
爷爷，接着，这是魂灵丹，快吃掉！
อย่างในฟื้นคืนวิญญาณ
ฟื้นคืนวิญญาณ
是拖住等浩辰回来，
อืม
还是糟了，又来一个？
เอา
แบ็กดาว
อ๋อ
那是。
โอ้โห
โอ้โห
ดับ7แล้วอ่ะ
เจ็ด
这家伙连自己人都杀！
โอ้โห
อ๋อให้แบบ
ฆ่าเลยก็จะดูด
เออดูดให้หมด
โหมึงนี่ก็เฮี้ยเหมือนกันนะ
โอ
โอ้้ยกลไกอีก
ย
อ๋อเออโอ้โห
โอ้โห
ไม่เอาเฉยมึงยืนอ้าวมึงฆ่ากูเลย
เออเอาเลยฆ่ากูเถอะกูไม่รับกูไม่สืบทอดละ
สองครั้ง
ต้องแข่งกับเวลาแล้ว
โอ
โอ้มีไฟอีกคุณพี่
้
这个迷宫一定有更取巧的通过方式。
เออ เอา
กับ
โอ้ย มันจะไปถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย ห้ามบินด้วย
杀戮的时间大约是3分钟，
3 นาที
3 นาที
意味着只要走在正确的路线上，3分钟内肯定能出去。而我已经走了2分半钟，其余的岔路都被我探明并排除，这说明我离迷宫出口的路程只剩30秒而已。
อืม 30 วิ
你们再坚持一下，
โอ้ย
这迷宫很快就能过了。什么？还有3个岔口？没时间一个个试了。
น้องก็เจ็บ
สุ่มเลย
เออเออ เออกระโดดสูงได้ไหมแต่ไม่บิน
เออ
<laughs> เออกระโดดแทนอะ
นี่ไง
测到试炼者涉嫌违反规则，
อ้าวละเมิดกฎ
即将对试炼者进行遣返。
อ้าว
怎么？
โอ้โหอยู่ตรงนู้น
กลับ ยากแล้ว
เรียกหลัวเฟิงมาดิช่วยเจาะขุดลงมาหน่อย
3 นาทีใครจะไปถึงไกลจะตายห่า
เออ
直接杀了他！进攻法术支撑不了多久。
โอ้โห
你在等什么？过来！
มันดูดเพิ่มแน่
你还在等什么？快攻进来呀！
อุ้ย
ฉันรู้มุมแกละ
อยู่มานานอะ
โมโหโมโหแล้วนะ
กูโมโหแล้วนะ พูดดีๆไม่ฟัง เอาไป
นี่
这迷宫根本没有出口。
ไม่มีทางออกตลอด
อ๋อเหรอ
这个考验从一开始就不重要。这个迷宫的真正目的，就是为了让我心甘情愿的认可永恒旋律，否则我就永远出不去。
อืม
ก็คือบังคับ
โอ้โห
别生气啊，主人。哎，
จะไม่โกรธได้ไงกูรีบอยู่ โอ้แตกละโอ
โอ้้
ย
ย
ไม่ต้องมาใช้นี่กับประเดี๋ยววัฏจักรแหละ
หืมแข็งแกร่งเกิน ยังไงดีวะเนี่ย
มึงดูดอีกโอ้โห
โอ้โห
มึงดูขนาดนี้มึงไม่เป็นเทพอสูรไปเลยวะ
竟然是战魔一，实力远远超我们。
อืม เออ
โอ้ย
โอ้ย
我们不会都死在这儿吧？再耗下去会有团灭风险，看来我必须得。
อืมจะใช่
ไอ้ท่าวัฏจักรแน่เลยที่ต้องเสีย
ใช่
可对我而言，
ประสาทสัมผัส
更重要的是保护好你自己。
但这一次，只有我能保护大家。
ทางเดียวแล้วว่ะ
我现在没有时间跟你们胡闹，也明白了你们的意图。只要我愿意接受永恒旋律。
โอ้ยอมรับแล้ว ทางเดียวว่ะ
考核通过，永恒旋律任
โอ้โห โอเค
เป็นทางเดียวแล้วอะ ไปทันปะเนี่ยใช้ปะเนี่ย
愿当巡回第一时，
โอ้ย
是巡回。
ไม่เอา โอ้
เร็ว
เราเพิ่งจะกลับมามองเห็นเนี่ย
伊拉克斯大人将永恒旋律给予您，就意味着包括我在内，整个迷宫都属于您。所以迷宫会根据您的需求变化。我们得到的指令也是希望能陪您玩开心。
กูไม่เล่นสนุกแล้วกูไปแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยกลับมาวีนต่อ
อะไรอีก
ไม่ให้กูไปเนาะ อ้าว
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 เฮ้ย
ทำตามคำสั่งแล้วไงเออ
หักมุมอีกแล้ว
กูไม่ว่างครับตอนนี้
กูไม่ว่างกูยังไม่เล่นตอนเนี้ย ขอคนไม่เล่นก่อน
对不起，等我你回来了。
ใช้ละ อ๋อเราวาดแล้วเอา
อ๋อมองไม่เห็น
ตาบอด
五二七二，六道轮回第二式，
โอ้โหใช้สองครั้งแล้วปะเนี่ย
二指循环。五位金五位，六道循环第三式，十之循环。
โอ้โห
เออ
你放心，我会保护你的。
มา
มาแล้ว
เออ
โอ้โห
โอ้โห ช่วงหลังคือน้ำตาจะไหลแล้วอีกนิดนึงเขาว่าสงสารชัยเอ๋อมากเลยอะ
อืม
แบบมันต้องงัดแบบท่าที่เป็นแบบท่าต้องห้ามแล้วเนาะ
ใช่
อืม
เราใช้ถึงแบบว่ารูปสามรูปแบบอะ
เสียสละตัวเอง
อืม
ทั้งดวงตาทั้งหูทั้งลิ้นแบบ
อืม
อืม
เสียไปหมดเลยแล้วมันเป็นทางเดียวที่จะแบบช่วยเหลือเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะซื้อเวลาให้เฮาเฉินแบบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยตอนจริงตอนดูตอนช่วงหลังนี่รู้สึกโกรธไอ้อะไรเขาซื้อมากเลย
ช่วยเพื่อนได้อืม อืม เออ
อืม
<laughs> คือถ้าปล่อยเฮาเฉินกลับมาแต่แรกมันก็เนาะ
ใช่แล้วก็แบบเป็นการทดสอบที่ไม่มีทางออกแต่แรกอะแล้วกลายเป็นว่าบังคับว่าก็คือต้องยอมรับ
แบบบังคับเลยอะ ต้องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอแบบพอยอมรับปุ๊บท่านได้ผ่านการทดสอบแล้วมันแบบเอ้ยไม่มีเวลามาเล่นด้วยโว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เกียรติการบอกว่าอยากให้อยู่เป็นเพื่อนเล่นของท่านบอกว่ามันใช่เวลาปะ
เพื่อนเล่นอืม
มันใช่เวลาปะวะแบบโอ้แต่เขาคงไม่รู้ไงว่าข้างนอกแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอืม
อืม
เขาคงจะบอกว่ายังไงเจ้าก็ต้องแบบเป็นผู้สืบทอดของข้านะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่สถานการณ์ที่จะเป็นในเวนี้จริงๆแล้วเราก็สงสารเพราะทุกคนก็แบบว่า
อืม
สู้กันแบบเต็มที่
เนาะ
เออจะตายกันอยู่ละเออ
มาก แล้วใครจะไปรู้ว่าไอ้นั่นก็คือดูลูกน้องตัวเองแบบจนแบบไต่จากอันดับ6ไปอันดับ7แล้วมันก็เกินที่จะแบบต่อสู้ได้แล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเฮาเฉินก็กลับมานะ
อืม ใช่ อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไง
ยังไงต่ออืม
จะช่วยไว้ทันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อใน EP หน้าแล้วกันนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime ผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่ 79 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ